เรียนคณะกรรมการและสวัสดีคุณครูทุกท่านครับ กระผมนายอภิชนเพียรเสมอ ครูกศนตำบลตานี รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2568 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS สกลระดับตำบลตานีมีการดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วนทั้ง 12 รายการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล สกลระดับตำบลตานีมีการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกลระดับตำบลตานีดำเนินงานครบตามจำนวนความสำเร็จเกิน 14 รายการ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกลระดับตำบลตานีมีจำนวนนักศึกษาที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 5 ราย แบ่งเป็นมต้น 1 ราย มปลาย 4 ราย คิดเป็นร้อยละ 29.41 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกลระดับตำบลตานีมีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเฉพาะรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 75.05 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกลระดับตำบลตานี มีจำนวนนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 52 ราย คิดเป็นร้อยละ 88.13 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกลระดับตำบลตานี มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย 5 กิจกรรม และเกินกว่าค่าเป้าหมาย 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน ร้อยละ 100 ของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร ดังต่อไปนี้ นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย 21 คน นำความรู้ไปเพิ่มรายได้ 9 คน สร้างอาชีพใหม่ 2 คน พัฒนาคุณภาพชีวิต 3 คน รวม 35 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงาน 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย 50 คน ผลการดำเนินงาน 50 คน 2. บ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย 150 คน ผลการดำเนินงาน 50 คน 3. อาสาส่งเสริมการอ่านนำความรู้สู่ชุมชน ค่าเป้าหมาย 30 คน ผลการดำเนินงาน 35 คน 4. ส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ค่าเป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินงาน 25 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน สกลระดับตำบลตานีได้นำหนังสือความรู้ทั่วไป หนังสือพิมพ์ วารสาร ความรู้ต่างๆ หมุนเวียนไปไว้ในบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ได้อ่านเสริมเพิ่มเติมความรู้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกลระดับตำบลตานี ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดโครงการสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน การทำยาหม่องสมุนไพร โดยความร่วมมือระหว่างสกลระดับตำบลตานี และโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดตานี เพื่อให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมอบรมการทำยาหม่องสมุนไพร สามารถทำยาหม่องสมุนไพรไว้จำหน่าย และใช้ในครัวเรือนได้ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผลการดำเนินงาน สกลระดับตำบลตานี ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจำนวน 20 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกลระดับตำบลตานี มีการวางแผนในการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการเรียนแบบออนไลน์และออฟไลน์ การพบกลุ่ม และการประสานงานกับนักศึกษา โดยใช้วิธีที่หลากหลาย เช่น กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์กศน.ตำบล การออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา เป็นต้น ทำให้การสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น คือร้อยละ 83.33 ของผู้เข้าสอบ อยู่ในระดับเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการทำโครงงานและนวัตกรรมสำหรับบุคลากร สกลอำเภอปราสาท ประจำปีงบประมาณ 2568 โครงการอบรมการทำโครงงานและนวัตกรรมสำหรับนักศึกษา สกลอำเภอปราสาท การจัดทำแบบจัดตั้งกลุ่ม ตารางพบกลุ่ม และงานวิชาการ กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ